อ่าเรามาเริ่มในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้เรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะเด็กๆได้รู้เรื่องเกี่ยวกับความหมายรู้เรื่องเกี่ยวกับชนิด
แล้วก็มี
ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
แล้วก็เรื่องของประโยชน์ของผักสวนครัวไปแล้วใช่ไหมคะ
กดตรงไหนนะน้อง
อ่าเด็กๆก็ได้รู้ละวันนี้คุณครูกิฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นั่นเองนะคะว่าเราจะมีวิธีการปลูกผักได้อย่างไรเนาะ อ่าตอนนี้เพื่อนทยอยมาอีกแล้วน้องลิยาแล้วก็น้องปูนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสองคนนี้เข้ามาเดี๋ยวคุณกิฟจะได้เปิดสไลด์ไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสัญญาณอาจจะช้านิดหน่อยภาพน้องลิยายังไม่มาเนาะ
อืม ไม่ทำไมไม่ขึ้น อ๋อ
เอ๊ะเมื่อวานคุณครูกิฟได้พูดถึงประโยชน์ของผักสวนครัวไหนเด็กๆลองตอบคุณครูหน่อยสิคะว่าผักสวนครัว มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
อืม
ตอบได้เลยค่ะ
มุมดวงเตดา
ครับ
เป็นอาหารครับ
เป็น
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ชอบมันเปิดกล้องตรงไหนอ่ะ
มีประโยชน์มากมายทำอาหารได้หลายอย่างครับ
เปิดให้หน่อย
โอ้เก่งจังเลย อ่ามีใครตอบ
เอามาทำอาหารได้อีก
ครับ มีประโยชน์อย่างอื่นไหม
อะไรพี่อยากเรียนหนังสือไงในกล้องเลยไม่ติด
นอกจากเอามาทำอาหารเป็นอะไรได้อีก
ช่วยเอาไปขายมีได้เยอะนะคะ
อ่าเอาไปขายได้เงินอ่าทำอะไรได้อีกคะ
เป็นยารักษาโรค
โอ้ถูกต้องเป็นยารักษาโรคเป็นยาสมุนไพร มีอะไรอีกนะ
ยาสมุนไพรได้ด้วยครับ
ครับผมเก่งมากเลย เป็นอะไรได้อีกนะ อ่าเป็นอาหารเป็นยาสมุนไพรเป็นธรรมชาติที่อยู่ในบ้านเราทำให้บ้านเราสดชื่นนะคะทำให้อากาศดีแล้วถ้าเกิดมีผักเหลือก็เป็นรายได้เป็นเงินให้เราได้ด้วยเนาะเกี่ยวกับผักสวนครัวหรือว่ากินได้นั่นเอง อ่าตอนนี้มีภาพมาครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนนะคะแปดคนน้องบูมบีมอ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูกิ๊ฟจะได้เข้าไปดูสไลด์พร้อมกันเลยเนาะสไลด์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีครับน้องบูมบีม มาเลย ตอนนี้เดี๋ยวครู Gif แชร์สไลด์ให้เลยดีกว่าเนาะ เรามาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของผักสวนครัวรั้วกินได้กัน เนาะอ่าเรียนรู้ประโยชน์ไปแล้ววันนี้มาเรียนรู้วิธีการปลูกผักกันดีกว่า อ่าวิธีการปลูกผักสวนครัว เดี๋ยวแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งจืด ช้านิดหน่อยนะคะ มันแชร์หน้าจอมันจะช้านิดหน่อย อ่าไปที่ ผักสวนครัว แชร์ เดี๋ยวเด็กๆจะได้เห็นภาพแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้รอ นำเสนอผลงาน เอ๊ะเอ๊ะทำไมภาพไม่ขึ้น ทำไมไม่มีภาพใหญ่แป๊บนึง มาแป๊บหนึ่งนะคะ มันช้ามากเลยวันนี้ทำไมช้าจังเลย
แม่ มานี่หน่อย แม่ แม่หน่อย
อ่าเสนอ มืดตึ๊ดเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า มาดูนี่เลยนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้นี่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีการปลูกผัก นะเด็กๆรู้ไหมว่าวิธีการปลูกผักนั้นน่ะเรามีหลากหลายวิธีนะที่สามารถปลูกได้ง่ายเนาะ อ่าเดี๋ยวก่อนเนาะ โอ้โอทำไมหายไปแล้ว ภาพหายภาพหาย เป็นอะไรเนี่ย แป๊บนึง อ่าวิธีการปลูกผักเรามีหลากหลายวิธีเนาะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีขั้นตอนการปลูกผักสวนครัวกันนะคะว่าเราสามารถทำอย่างไรกันได้บ้างเด็กๆเห็นภาพไหมเขามีอะไรในภาพเนี่ยนอกจากผัก มีอะไรในภาพนอกจากผักเด็กๆลองตอบคุณครูสิ
มะเขือเทศ
อ่า
มีดินและมีอุปกรณ์ปลูกครับ
แครอทครับ
อ่ามีดิน
แอปเปิ้ลครับ
มีวัสดุ
กหล่ำ
เ
อืม
ปลีครับ
อ่านี่แหละนี่ก็เป็น
หอมครับ
ครับเป็นผักที่เราต้องการจะปลูกเนาะแล้วก็เป็น วัสดุอุปกรณ์และพื้นที่ในการจะปลูกก่อนที่เราจะปลูกผักนั่นน่ะเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างเด็กๆลองทายซิ
ดินครับ
มี
อ่ะดิน
ถั่วครับ
เตรียมผักเตรียมอะไรอีกคะ
เตรียมดินครับ
อ่ะเตรียมน้ำเตรียมอะไรอีกคะ
ขี้บัวขี้ควาย
มีบัวรดน้ำครับ
อ่าใช่มีเยอะแยะเลยมาดูกันเลยขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะปลูกผักนะ
มีมะเขือเทศ
อ่าเราต้องเตรียมพื้นที่ก่อนพื้นที่ที่เราจะปลูกผัก
ไม่
เราสามารถปลูกที่ไหนได้บ้าง อ่าเด็กๆอ่า
อ่างครับ
ครับ
บ้านครับ
ปลูก ในถาดปลูกในไหนอีก
ปลูกในกระถาง ในที่ดินปลูกหน้าบ้านครับ
ในถาด หน้าบ้านปลูก
ที่รั้วครับ
ไม้กวาดครับ
ริมรั้ว ตรงไหนอีกคะ
ที่ ที่หน้าบ้านปลูก
ฮะ
ดิน
ไหน
ที่ขวดน้ำครับขวดน้ำ
ไหน
อ่าใช่ใช่
ครับ
ขวดน้ำของใช้เก่าๆชามถ้วยขวดน้ำเก่าๆเราสามารถเอามาปลูกผักได้นะ นอกจากที่เราจะปลูกในกระถางในกระบะในชาม หรือในพื้นที่แปลงปลูกผักแล้วนะคะขวดน้ำของรีไซเคิลต่างๆนะคะเราสามารถนำมาเป็นพื้นที่สำหรับปลูกผักได้ด้วยเพราะบางบ้านนั้นน่ะเราไม่ค่อยมีพื้นที่ปลูกผัก อ่าเราก็ปลูกในกระมังปลูกใน ขวดเล็กๆใช้พื้นที่นิดน้อยเราก็ปลูกผักได้เนาะอ่ะนอกจากเตรียมพื้นที่ปลูกแล้วเราต้องเตรียมอะไรอีกนะ
ดินครับ
เตรียมอะไร
ครับ
รดน้ำครับผม
มีพวกครับ
ครับเตรียมดิน
ครับ
เล็ดูครับ
ก็คือเตรียมพวกอุปกรณ์นะคะที่เราจะปลูกเนาะ
ที่ตักดินครับ
ใช่มันคือเขาเรียกว่า
เมล็ดพืชครับ
ช้อนพรวนดิน อันนี้คือช้อน
พรวนดินครับ
ช้อนพรวนนะคะส่วน
บอก
แหลมๆนี่คือส้อมพรวน
ฮะ ฝักบัวครับ
อ่าส้อมพรวนแล้วก็มีบัวรดน้ำ นะนี่มีที่ขุด เล็กๆสำหรับเด็กๆใช้มือในการ
เมล็ดพืชครับ
ขุดดินได้แล้วก็มีเมล็ดพืชอ่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์กันก่อนเนาะมีดินมีน้ำมีอุปกรณ์ซ่อมพรวนช้อนพรวนดินก่อนเนาะเมื่อเราเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็ต้องเตรียม อะไรเอ่ย เตรียมอะไร ขาดไม่ได้เลย อ่ะก็คือต้องเตรียมผักที่เราจะปลูกใช่
เขาเรียกผักครับผัก
ผักที่เราจะปลูกครับ
แล้ว ใช่แล้วค่ะขาดไม่ได้เลยเราจะปลูกอะไรเราก็ต้องเตรียมสิ่งนั้นใช่ไหมเราอยากปลูกผักอะไรทานเราก็ต้องเตรียม พืชผักเหล่านั้นแต่ เราจะปลูกอย่างไรล่ะเพราะผักบางชนิด ปลูกไม่เหมือนกันเนาะมาดูกันเลยนะคะ
ใช่
อย่างเช่นขิง
มีแตงกวา
เราจะต้อง อ่าเราจะต้องเอาขิงเนี่ยเวลาจะปลูกเราต้องเอาไป ฝังในดินนะคะ
ของดินครับ
มะเขือ เทศ ก็จะมีเมล็ดปลูก
ผักบุ้งครับ
ผักบุ้งก็มีเมล็ดปลูก
โอ
คะน้าผักชีก็มีเมล็ดปลูกหอมอ่าแครอทปลูกโดยฝังเข้าไปในดินเรามาดูดีกว่า
้
ว่าอะไรปลูกด้วยเมล็ดบ้าง อะไรปลูกด้วยต้นมันได้เลยมามาดูเลย นี่เลยวิธีการเพาะปลูกแบบเมล็ดนะคะ เอ๊ะเราปลูกได้ยังไงแน่เมล็ด ต้องทำยังไงก่อน ขุดอะไรก่อนคะ
ดินก่อนครับดิน
เมล็ดด้วยเอาต้องเอา
ขุด
ต้องเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อน
เมล็ดครับ
ถูกต้องเลยค่ะต้องเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อนให้เมล็ดมันดูดน้ำอิ่มอิ่มอืดอืดเสร็จแล้วเราก็เตรียมดิน
ครับ
และนำเมล็ดไป ขุดไปขุดดินแล้วก็เมล็ดไปฝังไว้ข้างในดินเหมือนตอนเราปลูก ต้นถั่วงอกใช่ไหมคราวที่แล้วครูกิฟจำลองการปลูกถั่วงอก
ปลูก คอ
เออใช้ทิชชู่แทนดิน
ใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ตรงกลางนี้เลย อันนี้เขาเพาะเมล็ดในฟองน้ำนะ เนี่ยเขาเอาหนึ่งเมล็ดเพาะในฟองน้ำเล็กๆเลยกรีดกรีดฟองน้ำ
แจมสิ
มันก็จะ
กินข้าวด้วย
ดูดซับ น้ำแล้วก็ทำให้ เมล็ดน้อยค่อยๆงอกรากแล้วก็โตขึ้นมา ส่วนภาพข้างบนนี่ตรงนี้เลย สีดำๆตรงนี้เขาเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อน แล้วก็ปลูกเมล็ดในดินนะคะ เอาดินกลบปิดเมล็ดเลยแล้วเมล็ดน้อยก็จะงอกขึ้นมา นี่คือเมล็ดของลูกผักชีนะคะ ผักชีปลูกด้วยเมล็ดแบบนี้เลยนะคะ
เอาคนเล็ก
ฝั่งนี้ก็เมล็ดของผักบุ้ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะ มันมีเมล็ดของผักหลายชนิดเลยครูกิฟเอาตัวอย่างมาให้ดูสองตัวอย่างเม็ดละผักชีเม็ดผักบุ้ง เมื่อผักบุ้งเราเอามาปลูกฝังดินแบบเนี้ย มันก็จะงอกเป็นต้นเล็กๆเหมือนฝั่งนี้เลยเนี่ย อันนี้คือเมล็ดผักบุ้งงอกแล้วเป็นต้นอ่อนของผักบุ้งนะคะ นี่นี่ก็เป็นวิธีการปลูก เด็กๆสามารถลองปลูกได้นะ วิธีการเพาะเมล็ดมันง่ายมากเลยเนาะ เหมือนที่เราทดลองปลูกถั่วงอกนั่นแหละ ใช้วิธีการเดียวกันเลยเนาะ ผักหลากหลายชนิดก็จะมีเมล็ดของมันนะคะ และเราก็จะใช้วิธีการปลูกแบบเดียวกันเลย ง่ายมาก อ่ะ นอกจากการปลูกแบบเมล็ดแล้ว เราสามารถปลูกแบบไหนได้อีก
โอ้ย
ใช้ต้นปลูกเลย
อ่าถูกต้องค่ะ ใช้ต้นมันปลูกเลย
ปลูกเป็นหัวครับ
ค่ะ ปลูกทั้งหัวเลย นี่เลยค่ะ เป็นการ ปลูกแบบปักชำนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นที่เราได้มานั้นน่ะ มันยังมีรากอยู่นะคะ เด็กๆก็สามารถนำรากนั้นน่ะไปฝังไว้ในดิน แล้วรากมันก็จะดูดสารอาหารในดินไปเลี้ยงลำต้น ทำให้มันมีต้นใหม่งอกขึ้นมา เช่น รากของ ขึ้นช่ายผักชีผักบุ้งเนี่ยเมื่อกี้ผักบุ้งเพาะเมล็ดใช่ไหมแต่พอผักบุ้งมันมีราก เราสามารถนำรากมันไปฝังไว้ในดิน แล้วมันก็จะงอกต้นอ่อนต้นใหม่โผล่ขึ้นมาให้เราได้ หอมหัวใหญ่นี่ดูสิรากเยอะไหมคะ อ่ะเอาแช่น้ำไว้แล้วรากมันจะออกลูก เมื่อรากมันออกเราเอาไปฝังในดินต่อ มันก็จะกลายเป็นต้นขึ้นมาเลยนะคะ แครอทก็เหมือนกัน ตัด ตัวมันกินแล้วก็เหลือจุกที่มีใบแล้วเอาไปฝังดิน มันก็จะมีรากงอกออกมานะคะ นี่เลยนี่ต้นตะไคร้อ่ะขยับมาดูตรงนี้นิดนึง อ่านี่ต้นตะไคร้นะคะ ต้นตะไคร้ก็เอาตัวของต้นมันน่ะปักลงไปเลยมันจะมีรากงอกออกมาเหมือนกัน ต้นมัน ขิงข่าต่างๆนะคะ เราไปฝังดิน เด็กๆก็จะกินเง่ากินหัวมันตรงเนี้ย ตรงนี้มันก็จะงอกออกเป็นต้นใหม่ให้ ซึ่งวิธีการปลูกมันไม่ยากเลย แล้วมันก็เป็นได้ง่ายมากๆด้วย โดยเฉพาะผักสวนครัวบ้านเรานะคะ ปลูกได้ง่ายมากเนาะ แค่เอาไปเหยียบไปชำไว้ในดิน มันก็เจริญเติบโตได้แล้วนะคะอ่ะ
มาเลย
นี่ก็เป็นผลงานนี่เมื่อเด็กๆปลูกแล้วนะคะ
เออ
ผลงานการปลูกการเพาะปลูกของเราปลูกในกระบะเห็นไหมต้นก็อยู่ในกระบะสวยงาม ปลูกในแปลงเกษตรที่บ้านใครมีที่กว้างๆก็ปลูกในพื้นที่กว้างๆแบบนี้ได้ ปลูกในกล่องพลาสติกนี่ปลูกในกล่องพลาสติกเล็กๆข้างนี้ก็ได้ ส่วนข้างล่างนี่เลย ปลูกที่ไหนคะนี่เห็นไหม
ปลูกที่ขวดน้ำครับ
แล้วค่ะขวดน้ำซึ่งบ้านหลายๆบ้านเนาะไม่มีพื้นที่ปลูก เราก็สามารถใช้ขวดน้ำปลูกผักกินที่บ้านได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการปลูกผักเนาะมีภาพนี้ ภาพนี้ปลูกมีรั้วล้อมรอบด้วย ให้ต้นมันเลื้อยตามรั้วข้างๆนี้ไป นี่ก็เป็นการปลูกผัก ซึ่งมันไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้เองที่บ้านเนาะอ่ะเรียบร้อยแล้วการปลูกผัก เดี๋ยวครู Gif ขอ ออกจากหน้าจอนี้แป๊บหนึ่งแชร์มากลับมาที่หน้าจอของเราวันนี้ เมื่อกี้เรียนเรื่องวิธีการปลูกผักไปแล้วไหนเด็กๆลองบอกคุณครู Gif หน่อยสิคะว่าเราจะมีวิธีการปลูกผักยังไงตอบได้เลย เตรียมอะไรก่อนคะคะ
เอาเม็ดแช่น้ำก่อน
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ฮะ
มันแช่น้ำและเอาดินมาใส่ในกระ
เตรียม เตรียมดินครับผม
ผม
ก่อนครับ
แล้วก็รดต้นไม้
อ่ารดน้ำต้นไม้ด้วยถ้าเกิดเราปลูกแล้วก็ต้องหมั่นรดน้ำต้นไม้ ต้นผักเนาะต้นผักให้โตทำยังไงอีกคะ เตรียมพื้นที่
ใส่ในกระถางครับ
อ่าเตรียมปลูกในกระถางเตรียมพื้นที่
ผม
พื้นที่ในการปลูกนะคะ
ปลูกในขวด
เป็นที่เรา ก่อนครับ
อ่า เราก็ต้องเตรียมผักว่าเราอยากกินอะไรเราก็ต้องเตรียมผักในการปลูกด้วยเนาะไม่ใช่ว่าไม่รู้จะปลูกอะไรเตรียมอุปกรณ์เตรียมพื้นที่แล้วอ้าวผักมีไหน เราต้องรู้ก่อนเนาะว่าเราอยากปลูกผักอะไรทาน
เม็ดแล
นั่นแห้ละ
ว
เมื่อปลูกแล้วเราก็ต้องหมั่นดูแลรักษา
เตรียมดินก่อนเอาไปใส่กระถางครับ
ใช่ใช่เตรียมดินเราไปใส่กระถาง อ่า อะไรอีกคะ
จะลงทำไม อืมเจ็บ
<laughs> อ่าโอเควันนี้ก็เยี่ยมมากเลยทุกคนยอดเยี่ยมสามารถตอบคำถามคุณครูได้แล้วก็เล่าวิธีการขั้นตอนในการปลูกผักได้แล้วใครอยากปลูกผักช่วงที่เราหยุดอยู่บ้านเนี่ยไปทดลองปลูกได้เลยแล้วหนูก็จะมีผักไว้ทานเองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อได้เนาะก็มีผักรับประทานได้แล้วนะคะอันนี้ก็จบเรื่องของ การปลูกผักในหน่วยผักสวนครัวรั้วกินได้แล้ว อ่ะต่อไป แถมค่ะมีแถมวันนี้จะมีสอนแถมก่อน ในวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยใกล้ๆนี้เป็นวันอะไรเด็กๆลองทายสิ
วันเด็กครับผม
ถูกต้องเลยวันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติครับ
วันเด็กแห่งชาติ
เด็กครับ
เอ๊แต่วันเด็กวันเด็กทุกๆปีเด็กๆก็จะไปงานวันเด็กใช่ไหมคะไปเที่ยวไปล่ารางวัลทำกิจกรรมวันเด็กกันใช่ไหมแต่ปีนี้
เด็กครับ
ไม่มีจัดงานวันเด็กเพราะอะไรอ่ะรู้ไหม
โอ๊ย
โควิดครับ
โอ้ทำให้เด็กๆไม่
ปิด ปิดปิดมีต้องเยอะต้องเยอะ
โควิดมีเยอะแยะเลยมาอีกเยอะแยะอีกแล้วทำให้เราอดเจอกันเลยเนาะแล้วก็เด็กๆก็อดไปงานวันเด็กเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆอยู่บ้านวันเด็กก็เป็นเด็กดีอยู่บ้านช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้นะ แล้วปีนี้เขาก็มีคำขวัญ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำขวัญวันเด็ก คืออะไร ไม่รู้อ่ะใครรู้บ้างตอบได้ไหม
ให้เป็นเด็กดีครับ
อ่ะให้เป็นเด็กดี มีอะไรอีกคะพอจะทราบไหมคำขวัญวันเด็กปีนี้ ปีทุกๆปีอ่ะเขาจะมีคำขวัญวันเด็ก ให้เด็กๆอ่าโดยท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนบอกความขวัญวันเด็กแต่ละปีไม่ซ้ำกันเลยและปีนี้ก็มีคำขวัญมาแล้ว
เอา ให้
เด็กๆลองบอกสิคะว่าคำขวัญคืออะไร
ถ้าเป็นเด็กดีเดี๋ยวของ เดี๋ยวซันตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้ครับ
อ๋อ มีซานตาคลอสโทรมาด้วยอ่ะ
แล้วเขาก็คือพ่อแม่
อ๋อซานตาคลอสก็คือพ่อแม่โอ้เด็กๆจะได้ของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่แล้วถ้าเด็กๆเป็นเด็กดีมาเด็กดีมาพูดคำขวัญวันเด็กพร้อมกับครูครูครู Gif ดีกว่า อยากรู้คำขวัญวันเด็กหรือยัง
อยาก
อ่ะอยากรู้แล้วพูดตามนะ
อยากครับ
เลย
เดี๋ยวครูจะ
อ่ะ คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอาไปให้พูดหน่อย ล้างข้างนอกเลย
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ว่า
ล้าง
รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบ
พูด
พูดว่า
ต่อสังคม นี่คือ
รับผิด
ว่า
คำขวัญวันเด็กนะคะ
ชอบต่อสังคม
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
อ่ะรู้คิดรอบคอบพูดเลย
ไหนเด็กๆลองพูดสิคะคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรตอบเลย
รู้คิดรอบคอบ
ดูคลิปรอบคอบ
แล้วอะไรอีกอ่ะ
รับอะไรอีก
ไม่รู้เหรอ
รู้ รอบคอบ รับผิดชอบ รับผิดชอบต่อสังคม
อ่ะเอามาอีกรอบพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสาม
รู้คิด รับผิดชอบ
ดูคลิปรอบคอบ
รู้คิดไม่ใช่คิด
อยาก
ชอบสังคม
ลืมลืม
อ่าเยี่ยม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 
ชอบต่อสังคมแค่นั้นแหละละ
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะหนึ่งสองสาม
บอกตัวเองไอ้
พูด
ดู
รับผิดชอบ
คิดรอบคอบ
ชอบ
สังคม
ชอบต่อสังคม
ชอบชอบ รับผิดชอบต่อสังคม
รับผิดชอบต่อสังคม
ต้องพูดเสียงดังๆให้ครูไม่ได้ยิน
โอ้ต่อ
ก็อันนี้มันฝึกไง
ฝึกอะไรแม่ฝึก
อ่ารู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมถ้าเกิดเด็กๆบังเอิญไป
เปิดไมค์ไว้
เที่ยวนิดหน่อยแล้วเขาถามคำขวัญวันเด็ก
นี่เขาส่งไปเข้าบ้านนะเนี่ย
บางทีอาจจะมีถามเนาะเด็กๆก็สามารถตอบได้เลยว่าคำขวัญวันเด็กปี
หัวจ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็คือรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมอ่าเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็รู้จักคิดต่างๆทำอะไรก็ให้รอบคอบแล้วก็มีความ รับผิดชอบต่อสังคม
คลิปรอบคอบต่อสังคม
รับผิดชอบต่อสังคมตอนนี้คือสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะถ้าเกิดเราออกไปตามสถานที่
อืม
ของมึงอะไร
ต่างๆเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยกัน
ของใครอ่ะป่ะ
ใครไม่รู้เอามาทิ้งไว้
แค่แมส
ถ้าจะของ
อ่าป้องกันตัวเองไม่ให้เชื้อโรค
ไงหาร
ของความมืดนู่น
นายให้เกิดใครไม่สบาย
อืม วางไว้แล้ว
ก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านไม่นำเชื้อไปแพร่
มาวางไว้เนี่ย
เฮ้ยมันอยู่โน่น
ให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนาะ
อืม
นะคะนี่ก็คือ การ
ไอ้เก้าหรือ
คนของเด็กยุคใหม่นะรับผิดชอบต่อสังคมเลยดูครูคิดรอบคอบนะคะ
อ๋อมีอะไร
โอเค วันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆก็เข้าห้องเรียนกันพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนแน่วู
กินได้ไหมเนี่ยครับ
้ เก้าคนยอดเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ ค่อยติดตามสถานการณ์เนาะว่าเราจะได้มาโรงเรียนมาเจอเพื่อนๆกันวันไหน
วันเดียวเมื่อวาน
อีกทีเนาะก็สัปดาห์นี้เราต่างคนต่างอยู่บ้านไปก่อน
ไป เกือบสี่ร้อยคน
ข่าวก็มาเรื่อยๆเลยว่า โอ้ยเชื้อโควิดแพร่ระบาดเยอะแยะเลย เด็กๆก็ป้องกันตัวเองนะคะ ทั้งเชื้อ
อร่อย
โควิดสายพันธุ์เก่าแล้วก็โอมิครอนก็มาเนาะก็ต้องระมัดระวัง
อร่อย
มันจะดึงอ่ะมันจะ
ตัวมากขึ้น
ข้าวมีฮะ
ดึง
อ่ะ
ต้มหมวยให้มาน่ะ
เดี๋ยวไว้ค่อยติดตามในกลุ่มไลน์เนาะว่าเราจะได้เจอกันวันไหนเนาะคะวันนี้
เราต้องเห็นไหม
ก็จบการสอนการเรียนวันนี้แค่นี้แล้วอ่ะเด็กๆคนไหนอยากพูดอะไรครูกิฟให้เวลาพูดได้เลยค่ะ
โอ้ย นี่สุดยอดเลยนะ
ตอนนี้เต็มที่เลย
แบบไหนอ่ะ
อืมสามพ่อ ใส่ถุงแพ็คโอ้โหนั่นเป๊ะ
แบบเดียวกันนั่นแหละ
เม็ดนี่เรียงกันเลย
กันอยู่ไหม
เออแบบเดียว
คุณกิ๊ฟครับเสียงเสียงใน ห้องฉีดวัคซีนมันดังคนจองคิวเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียง
อ๋อ
คลิป
มันมีเสียงรบกวนใช่ไหมอ่ามันอาจจะมีเสียงรบกวน
คิดถึงครูกิฟครับ
คิดถึงทุกคนเลยค่ะ เด็กๆคิดถึงมากเลยอยากกอดเด็กๆมากเลยอ่ะ
คุณกินคือ
เดี๋ยวไปโรงเรียนครับ
โรงเรียนนี่จะเปิดก็จะปิดกันนั่นแหละมันจะได้ตัดผมเนี่ย
จะเปิดเรียนเมื่อไหร่จะได้ตัดผมตอนนี้นะคะ คุณครูก็ลุ้นให้เปิดเรียน แต่ตอนนี้สถานการณ์มันก็ไม่ดีขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะดูอีกนิดนึงเนาะแล้วคุณครูจะแจ้งให้ทราบในกลุ่มไลน์ก่อนเนาะว่า เราจะมาเรียนวันไหนแล้วคุณครูจะแจ้งให้ในไลน์กลุ่มเนาะ อ่ามีอะไรคุยกันอีกไหม
คิดถึงคุณ
คิดถึงคุณครูค่ะ คิดถึงเช่นกันค่ะ
คิดถึงเพื่อนทุกคนครับ
ค่ะคิดถึงเพื่อนทุกคน
เหมือนกันครับ
ค่ะคิดถึงเหมือนกันเลย อ่ามีอะไรคุยกันอีกไหม อ่าจะหมดเวลาแล้ว งั้นวันนี้เราพักกันแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะเผื่อเด็กๆจะได้ไปกินข้าวกินขนมทำกิจกรรมของตัวเองนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายอาริยายกมือมีอะไรเอ่ย
ค่ะ
คะ
ย่าบอกว่าอยากให้หนูเรียนทุกวันค่ะ
<laughs> อยากให้เรียนทุกวันนะค่ะ เดี๋ยวดูสถานการณ์เนาะว่าเราจะปรับเปลี่ยนการเรียนยังไงต่อไปนะคะ ค่ะ โอเค วันนี้ bye bye กันดีกว่า ลาไปก่อนแล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ตอนนี้ขอต้องเพลงใหม่
ทุกคนเลย
ครับแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
บอกลา
ครับสวัสดีครับไป
ไม่เดี๋ยวคุณครูจะปิดให้
แล้วเจอกันใหม่นะ คะ
เออครูจะปิดให้ มันจะมดไปคนเดียวมันมันตัดอัตโนมัติไง
เด็ก อืมเป็นเด็กดีทุกคนค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครู Gift กดออกให้เลยนะ
เรียน ครับผม ได้เรียนแล้ว